น้ำมันเบนซิน 1 ลิตร จะผสมออโตลูป3ฝาพอดีครับ มีเพื่อนๆเราถามเข้ามาว่าเครื่องยนต์เบนซิน 2 จังหวะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องพ่นยา อัตราส่วนผสมน้ำมันออโตลูปเนี่ยคือเท่าไหร่ผสมยังไง ต้องบอกแบบนี้ครับ อัตราส่วนผสมของน้ำมันออโตลูปกับน้ำมันเบนซิน จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทเครื่องยนต์ เราจะต้องศึกษาจากคู่มือของแต่ละเครื่องยนต์ เพราะว่าเครื่องยนต์แต่ละเครื่องเนี่ยซีซีไม่เท่ากัน ความต้องการออโตลูปของแต่ละเครื่องก็จะไม่เท่ากัน แต่ถ้าใจพูดกลางๆนะครับ มาตรฐานการผสมน้ำมัน ระหว่างน้ำมันเบนซินกับน้ำมันออโตลูปของเครื่องยนต์ 2 จังหวะทั่วไปนะครับ มาตรฐานของเขาก็คืออัตราส่วน 25 ต่อ 1 อัตราส่วน 25 ต่อ 1 หมายความว่าน้ำมันเบนซิน 25 ส่วน ต่อน้ำมันออโตลูป1ส่วน ในน้ำมันเบนซิน 100 ซีซีก็จะมีน้ำมันออโตลูป4 ซีซี ถ้าน้ำมันเบนซิน 1 ลิตร ก็จะมีน้ำมันออโตลูป40 ซีซี นี่คืออัตราส่วน 25 ต่อ 1 แล้วก็เป็นอัตราส่วนมาตรฐานสากล วิธีการผสมนะครับ ถ้าเรามีถ้วยตวงแบบนี้ก็จะดีมากเลยนะครับเนี่ยให้เราตวงไว้ที่ 40 ซีซีก่อน จากนั้นก็เทน้ำมันออโตลูปเข้าไปในขวดน้ำมันเบนซิน แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึง แล้วก็เทเข้าไปในถังได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นออโตลูปยี่ห้อนี้นะ เฉพาะ มอนล่าตัวนี้นะช่างอาจเคยใช้ประจำมอนล่านะครับมอนล่าเนี่ยฝาหนึ่งเนี่ยเขาจะมีประมาณ 13 ซีซีกว่าๆถ้าเราเทน้ำมันออโตลูปทั้งหมด 3 ฝานะครับ จะได้ 40 ซีซีพอดีเลย เดี๋ยวจะเทให้ดูครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้น้ำมันออโตลูปยี่ห้อมอนล่าแบบนี้ น้ำมันเบนซิน 1 ลิตร จะผสมออโตลูป3ฝาพอดีครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องสังเกตด้วยว่า ในขณะที่เราใช้งานเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมีควันเยอะเกินไปไหม เพราะอย่างที่บอกนะครับ เครื่องยนต์แต่ละบริษัทผู้ผลิตอาจจะออกแบบมาไม่เหมือนกัน ถ้ามีควันเยอะเกินแสดงว่าน้ำมันออโตลูปหนาเกิน เราก็ค่อยๆลดลงตามส่วนนะครับ สังเกตควันด้วย อย่าให้ควันขาวจนเป็นไก่ย่างเลยนะครับ ให้ควันออกชิวๆคือต้องมีควันขาวๆปนมันนิดหน่อย ถ้าไม่มีควันขาวๆปนมาเลยเนี่ย อันนี้เนี่ยจะทำให้ลูกสูบน็อกลูกสูบเบรกได้ ถามว่าถ้าผสมน้ำมันออโตลูปเยอะเกินมีผลอะไรไหม กับเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีส่วนเสียหายมากนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของ 1 คือกินน้ำมันนะครับ อัตราการเผาไหม้ไม่ดี 2 ท่อไอเสียอุดตัน 3 หัวเทียนบอดง่ายนะครับ เพราะว่าเผาไหม้ไม่หมด แต่ถ้าน้ำมันออโตลูปน้อยเกินเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายเยอะมาก อาจจะทำให้ ลูกปืนข้อเหวี่ยงพัง ลูกสูบแหวนหลวมหรือลูกสูบเบรกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเติมน้ำมันออโตลูปเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อัตราส่วนเนี่ยก็สำคัญ ถ้าใครไม่มีคู่มือของเครื่องยนต์ไม่รู้ว่าจะเติมยังไงนะครับ น้ำมันเบนซิน 1 ลิตร ตั้งต้นไว้ที่ 40 ซีซี ถ้าเป็นน้ำมันออโตลูปยี่ห้อนี้ก็ 3 ฝาไว้ก่อนครับ